สวัสดีครับ ผมบิ๊กชยพล แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมอยู่กับพระอาจารย์พระครูวรวรรณวิวัฒน์กาศพระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติที่มาที่ไปความเป็นมาของวัด
สำหรับวัดพระธาตุดอยเวียงหรือว่าพระมหาธาตุชัยมงคลเป็นวัดแรกของอำเภอพร้าวที่ตั้งอยู่บนกำแพงเมืองของอำเภอพร้าวเดิมจากหลักฐานประวัติศาสตร์ได้ระบุว่าวัดนี้เป็นวัดที่พญามังรายมาตั้งทัพก่อนที่จะย้ายเมืองไปสร้างอยู่เมืองใหม่ก็คือเมืองแกนอำเภอแม่แตงและก่อนที่จะยกทัพเข้าสู่หริภุญชัยนครวัดพระธาตุดอยเวียงหรือว่าพระมหาธาตุชัยมงคลจึงมีความสำคัญในด้านตำนานพระเจ้าเลียบโลกกล่าวว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมายังเมืองพร้าวหรืออำเภอพร้าวและได้มอบเส้นพระเกศาให้บรรจุไว้ที่บนพระธาตุดอยเวียงแห่งนี้กาลเวลาล่วงมาวัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองเป็นวัดที่กษัตริย์สร้างเป็นที่พักทัพและเป็นเจดีย์ที่หุ้มด้วยทองจังโก้โบราณได้ถือว่าเป็นเจดีย์โบราณขนาดใหญ่ที่สุดของอำเภอพร้าวขนาดความกว้างด้านละ9 เมตรกลับกลายเป็นวัดร้างตั้งอยู่บนภูเขาใกล้หมู่บ้านหลวงตำบลลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ลุมาจนถึงปีพ.ศ. 2473 พระครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยนักบุญแห่งล้านนาได้เดินทางมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดในเขตพื้นที่อำเภอพร้าวก่อนที่จะออกจากอำเภอพร้าวก็ได้มาพักที่วัดบ้านหลวงและทำการบอกคนทั้งหลายในตำบลลงขอดที่บนพระธาตุม่วงเนิ้งที่ชาวบ้านนิมนต์ให้ไปบูรณะว่าในพื้นที่ของตำบลลงขอดยังมีพระธาตุที่สำคัญเรียกว่าพระธาตุสามดวงบรรจุเส้นพระเกศาพระพุทธเจ้าคือ 1 วัดพระธาตุม่วงเนิ้ง 2 พระธาตุดอยสามเหลี่ยมและก็ 3 คือพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลหรือว่าพระธาตุดอยเวียงในปัจจุบันถ้าวันใดพระธาตุทั้งสามดวงสร้างเสร็จสมบูรณ์ชาวลงขอดจะทำนาเป็นข้าวสารจากนั้นครูบาก็เดินทางกลับเข้ายังเมืองเชียงใหม่และส่งลูกศิษย์มาบูรณะพระธาตุม่วงเนิ้งในปี 2575 ส่วนพระธาตุทั้งสองดวงก็เริ่มมีการค้นพบเช่นราวปี 230 ก็ค้นพบพระธาตุดอยสามเหลี่ยมและในปี 2546 อาตมาภาพตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่ในเมืองเชียงใหม่อาจารย์ให้ทำวิจัยที่บ้านเกิดก็เลยกลับมาที่บ้านเกิดที่นี่เพราะว่าอาตมาบวชเป็นเณรตั้งแต่เล็กตั้งแต่อายุ 14 ปีและไปเรียนหนังสืออยู่ในเมืองเชียงใหม่ในการทำวิจัยในครั้งนั้นจึงเจอวัดร้าง 20 แห่งรอบองค์พระธาตุดอยเวียงที่นี่โดยมีพระธาตุดอยเวียงเป็นศูนย์กลางของวัดร้างอาตมาจึงนำชาวบ้านขึ้นมาว่ามีจริงไหมเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 2546 ก็มาเจอองค์พระธาตุที่ล่มสลายลงถามชาวบ้านว่านี่คือพระธาตุที่ครูบากล่าวถึงใช่ไหมชาวบ้านบอกว่าใช่ที่นี่คือพระธาตุดอยเวียงเวียงเก่าในสมัยอดีตและแม้กระทั่งลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่จะเดินทางเข้าไปสายป่าเมี่ยงก็มาพักที่นี่เพื่อเจริญยังภาวนาเช่นหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นต้นเมื่อค้นพบพระธาตุแล้วพระธาตุตั้งอยู่ในสภาพที่ล่มสลายหมดเมื่อปี 2546 ถนนไม่มีเราค้นพบโบราณสถานที่สำคัญก็คือองค์พระธาตุและก็วิหารล้านนาหลังหนึ่งในปี 246 นั้นพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีซึ่งมีพ่อแม่บุญธรรมอยู่ที่อำเภอพร้าวเพราะตอนนั้นครูบาตอนเป็นสามเณรได้รับการนิมนต์ให้มาบูรณะวัดพระเจ้าล้านทองของอำเภอพร้าวเพราะฉะนั้นครูบาจึงมีความกตัญญูต่อโยมที่อุปถัมภ์บำรุงท่านตั้งแต่เป็นเณรทุกปีครูบาก็จะเดินทางมายังบ้านพ่อแม่บุญธรรมที่อำเภอพร้าวอาตมาภาพเองได้ทราบข่าวจึงเดินทางไปกราบพระครูบาพระครูบาบุญชุ่มเมื่อเจออาตมาภาพก็กล่าวว่าอาตมาเป็นเจ้าของเดิมของวัดพระธาตุดอยเวียงวัดพระธาตุดอยเวียงนี่รอเจ้าของมานานตอนท่านเป็นเณรมาบูรณะที่วัดพระเจ้าล้านทองก็มีคนนิมนต์ท่านไปสร้างท่านก็กล่าวเหมือนกับพระรูปอื่นๆว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะกลับมาเมื่ออาตมากราบเรียนพระครูบาเช่นนี้พระครูบาบอกอาตมาเองคือเจ้าของให้กลับไปสร้างจะสำเร็จอาตมาก็ฝากตัวเป็นศิษย์พระครูบาตั้งแต่ปี 2546 พระครูบาก็เมตตารับอาตมาเป็นศิษย์โดยให้ติดตามและก็สั่งสอนองค์ความรู้ต่างๆเรื่องทานศีลภาวนาและการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะเรื่องเมตตาบารมีเมื่อพระครูบาบอกว่าให้กลับไปสร้างและก็วัดนี้เป็นสภาพเช่นนี้ครูบาไม่ได้เห็นแต่สามารถรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนเป็นต้นอาตมาก็เกิดความศรัทธาในตัวพระครูบาที่หนึ่งมีเมตตาสองก็คือพระครูบาสามารถรู้ได้ว่าบนพระธาตุนี้มีอะไรอยู่ที่ไหนบ้างขนาดว่าครูบายังไม่เคยมาอาตมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระครูบาและก็ติดตามพระครูบาตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมาพร้อมกันนั้นก็ได้สร้างวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลให้เจริญรุ่งเรืองเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆเรื่อยมาจนถือว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์อีกวัดหนึ่งของอำเภอพร้าวในช่วงนั้นจนถึงปี 2562 พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรมีกำหนดอธิษฐานจะเข้าถ้ำ3 ปี 3 เดือน 3 วันที่ถ้ำเมืองแก๊สที่รัฐฉานประเทศพม่าพระครูบาก็เดินทางมาหาพ่อบุญธรรมที่อำเภอพร้าวอีกและก่อนที่จะเดินทางออกจากอำเภอพร้าวท่านก็จะแวะมาไหว้วัดพระธาตุดอยเวียงที่นี่มาไหว้องค์พระธาตุมาปฏิบัติภาวนาที่นี่มาสวดมนต์แผ่เมตตาเป็นประจำดังนั้นในปี 246 ท่านก็มาแล้วก็มาที่กุฏิหลังนี้พระครูบาบอกว่าท่านจะเข้าถ้ำ3 ปี 3 เดือน 3 วันตู้ลูกจะทำอะไรบ้างในช่วง3 ปี 3 เดือน 3 วันนี้อาตมาพร้อมกับคนในอำเภอพร้าวได้หน่วยงานราชการรวมทั้งอุทยานแห่งชาติศรีลานาได้ช่วยกันดูแลป่าในอำเภอพร้าวโดยเฉพาะผืนแรกของวัดพระธาตุดอยเวียง 1,000 ไร่และขยายมาเป็นโครงการลงขอดโมเดลได้ป่าคืนให้ประเทศ 186,000 ไร่ตลอดจนถึงขยายครอบคลุมทั้งหมดในเขตอุทยานได้ป่าคืนให้ประเทศ 800,000 ไร่อาตมาจึงกราบเรียนพระครูบาที่กุฏิหลังนี้ว่าผมจะสร้างพระพุทธรูปไว้บนยอดเขาที่นี่เพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของการอนุรักษ์ป่าแห่งแรกที่ประสบความสำเร็จพระครูบาก็อนุโมทนาพร้อมกับบอกอาตมาว่าและทำไมตู้ลูกไม่สร้างสี่สังเวชสถานที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานเพราะว่าคนทั้งหลายไม่มีโอกาสหรือว่ามีโอกาสอันน้อยที่จะไปไหว้ถึงอินเดียและเนปาลแต่ว่าถ้าตู้ลูกสร้างไว้ที่นี่ก็จะเป็นบุญให้แก่คนได้มากราบมาไหว้เขาเหล่านั้นก็จะได้บุญเหมือนกับไปที่อินเดียเนปาลอาตมาก็กราบเรียนพระครูบาว่าผมไม่มีเงินไม่มีปัจจัยที่จะสร้างครับพระครูบาว่าไม่เป็นไรตู้ลูกสร้างเถอะจะสำเร็จให้สร้างรูปท่านเหรียญวัตถุมงคลท่านสักรุ่นหนึ่งทำให้สวยทำให้มีมาตรฐานและท่านจะเสกให้ก่อนที่ท่านจะเข้าถ้ำ3 ปี 3 เดือน 3 วันอาตมาภาพจึงได้รับเมตตาจากพระครูบาพระครูบาเขียนยันให้เขียนคำอนุญาตให้สร้างอาตมาภาพเองก็นำแบบที่พระครูบาให้เอาไปทำแบบทำบล็อกช่างที่แกะเป็นช่างที่มีฝีมือที่สุดของประเทศมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างเหรียญครูบาบุญชุ่มที่มีชีวิตให้งดงามสักรุ่นหนึ่งขอแค่ว่าใครที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ได้ใบอนุญาตจากพระครูบามาจะทำให้ก่อนเลยอาตมาจึงนำใบอนุญาตและก็แบบพิมพ์ให้ช่างแกะเมื่อแกะก็ทันตามเวลาที่พระครูบาจะเข้าถ้ำ3 ปี 3 เดือน 3 วันอาตมาจึงนำไปให้พระครูบาอธิษฐานจิตที่จังหวัดเชียงรายที่ในวิหารหลวงวัดหัวแค่พระครูบาก็ได้จารคาถาเมตตาปลุกเสกให้และนำขึ้นไปเสกที่ดอยเวียงแก้วตลอดทั้งคืนอีกครั้งหนึ่งพระครูบาบอกว่าและเมื่อท่านออกถ้ำมาแล้วจะนำเหรียญที่ตุลูกสร้างไปถวายเจ้าชายจิกมี่และเจ้าหญิงเปมาที่ประเทศภูฏานและให้ทำเหรียญแจกไว้ด้วยท่านจะเอาไปแจกให้คนภูฏานได้กราบไหว้บูชาอาตมาเป็นลูกศิษย์ก็ทำอย่างที่พระครูบาบอกด้วยบารมีของพระครูบาหนึ่งเหรียญที่จัดสร้างเป็นเหรียญทองคำเป็นเหรียญเงินเป็นเหรียญที่มีค่าทำตามมาตรฐานการสร้างถือว่าปัจจัยในยุคนั้นถือว่าแพงหมดไปจำนวนการสร้างประมาณ 3-4 ล้านบาทแต่ด้วยบารมีของพระครูบาทำให้ญาติโยมที่รู้ที่เห็นก็บูชาหมดวัดก็เลยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการสร้างพร้อมกับได้เหรียญมงคลกลับมาที่วัดอีกส่วนหนึ่งหลังจากนั้นแล้วพระครูบาเข้าถ้ำเสร็จมีญาติโยมจากกรุงเทพมหานครได้รวมกลุ่มกันที่จะไปไหว้สี่สังเวในประเทศอินเดียและเนปาลนิมนต์อาตมาภาพไปด้วยอาตมาภาพก็เลยเดินทางไปกับโยมไปไหว้และอธิษฐานขอ สร้างขอแบบขอสิ่งที่เป็นมงคลในสถานที่ต่างๆมาสร้างที่นี่ให้ได้สำเร็จตอนนั้นปัจจัยไม่มีเหรียญที่พระครูบาเอาให้ก็ยังเต็มกุฏิเพราะไม่รู้จะเอาไปให้ใครบูชาปรากฏว่าญาติโยมที่ไปคณะนั้นพากันไปกราบสี่สังเวเมื่อกราบลุมพินีที่พระเจ้าประสูติก็รับเป็นเจ้าภาพไปที่ตรัสรู้พระเจ้าก็รับเป็นเจ้าภาพไปที่แสดงธรรมก็รับเป็นเจ้าภาพไปที่ปรินิพพานก็รับกันเป็นเจ้าภาพสร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่อาตมาภาพว่าตอนนั้นไม่มีปัจจัยไม่มีเงินจะทำแต่เมื่อไปถึงสถานที่พระพุทธเจ้าแล้วมีญาติโยมรับเป็นเจ้าภาพอาตมาจึงกลับมานำเหรียญพระครูบามอบให้แก่ญาติโยมญาติโยมทั้งหลายก็ได้รับเหรียญครูบาเป็นมงคลหลังจากนั้นแล้วก็คิดว่าจะทำเช่นใดจะออกแบบเช่นใดก็เลยปรึกษาโยมชยพลซึ่งมีความรู้ด้านเชิงช่างและก็ถือว่าภาวนาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธศาสนาได้ออกแบบหาแบบให้เหมาะสมกับพื้นที่งบประมาณไม่มากนักเพื่อให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าภาพไม่ต้องลำบากในเรื่องงบประมาณหลังจากนั้นก็ได้ช่วยกันจัดสร้างโดยจำลองวิหารมายาเทวีหล่อพระพุทธเจ้าน้อยปรางประสูติจำลองที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียกว่าพุทธคยาแล้วก็หล่อจำลองหลวงพ่อพุทธเมตตาแล้วก็สร้างที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมหล่อพระพุทธเจ้าปางปฐมเทศนา แล้วก็หล่อที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสร้างหลวงพ่อดำประดิษฐานไว้ที่ปรินิพพานก็หล่อพระพุทธรูปปางปรินิพพานดังนั้นที่ได้กล่าวมานี้ก็คือเป็นดำริและเป็นเมตตาและเป็นพระบารมีของพระครูบาโดยแท้ จึงทำให้การจัดสร้างไม่ติดขัดช่างก็รังสรรค์ออกมาด้วยงดงามวัตถุมงคลของพระครูบาเองรุ่นเมตตาบารมีเรียกว่าเหรียญมีชีวิตเป็นเหรียญที่งดงามที่สุดของพระครูบาคนที่นำไปสักการะบูชาก็ย่อมปรากฏสิ่งที่อัศจรรย์แก่ตนเองดังนั้นแล้วการสร้างสี่สังเวชที่นี่จึงสมบูรณ์พร้อมพร้อมกันนั้นได้สร้างพระปางเปิดโลกตามที่อาตมาตั้งใจได้ดำริบอกพระครูบา ก็มีญาติโยมมาสร้างถวายและก็ขอพระเมตตาจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชได้ประทานพระนามให้แก่พระพุทธรูปองค์นี้ด้วย หลังจากนั้นเมื่อสร้างสี่สังเวชเสร็จพระครูบาก็ออกถ้ำและเดินทางมายังวัดพระธาตุดอยเวียงเมื่อปี 2566 หลังจากนั้นแล้วก็ได้มาเห็นสิ่งที่พระครูบาดำริว่าสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็สร้างความปิติสุขใจแก่พระครูบาพระครูก็มาเมตตาแผ่เมตตาหยาดน้ำอาตมาก็น้อมถวายเหรียญทองคำให้เจ้าชายจิกมี่และเจ้าหญิงเปมาตลอดจนถึงนำเหรียญที่จะแจกให้แก่ประชาชนคนภูฏาน 3,000 เหรียญให้แก่พระครูบาทำตามวัตถุประสงค์จึงทำให้พระครูบา อนุโมทนาและปิติทำให้เหรียญรุ่นนี้ของวัดเป็นเหรียญที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญมีชีวิตของพระครูบา คนที่มีก็หวงแหนเพราะว่าที่วัดก็ไม่มีให้บูชาแล้วเพราะได้นำแจกให้แก่เจ้าภาพที่สร้างถวาย เมื่อแผ่เมตตาที่ลานสี่สังเวยแล้วพระครูบาก็เห็นอาตมาสร้างพระธาตุอินแขวนที่เชิงเขาติดหน้าผา พระครูบาบอกว่าทำไมตู้ลูกไม่สร้างพระธาตุชเวดากองด้วยเพราะเป็นพระธาตุคู่บารมีของพระธาตุอินแขวน พระธาตุอินแขวนเป็นพระธาตุคู่บารมีของพระธาตุชเวดากอง อาตมาประจักษ์ในบารมีของพระครูบาตั้งแต่เมื่อปี 62 ว่าตอนนั้นไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนมาสร้าง พระครูบาบอกว่าจะสำเร็จจะมีคนมาช่วยและให้สร้างเหรียญท่าน ปรากฏว่าครั้งนั้นก็เป็นที่ประจักษ์ว่ามีญาติโยมมารับเป็นเจ้าภาพหมดในการสร้างเสนาสนะ อาตมาจึงไม่ปฏิเสธ ไม่กังขา ไม่ทุกข์ใจที่พระครูบาบอกว่าให้สร้างพระธาตุชเวดากองเคียงคู่กับพระธาตุอินแขวนที่วัดพระธาตุดอยเวียงในเขตปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นพระครูบาก็เข้ามาสู่ศาลาปฏิบัติธรรมแสดงธรรมแก่คนจำนวนหลายร้อยคน และก็นำวัตถุมงคลแจก และพระครูบาก็เดินทางกลับออกจากอำเภอพร้าว หลังจากนั้นไม่กี่เดือนด้วยบารมีของพระครูบาที่ประจักษ์ให้อาตมาเห็นเป็นครั้งที่สองคือมีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทราบข่าว จึงรับเป็นเจ้าภาพสร้างพระธาตุชเวดากอง ตั้งแต่หนึ่งคณะของลูกศิษย์ก็คือแม่เพชรที่อยู่กรุงเทพได้มาวางศิลาฤกษ์หลังจากนั้นอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาได้ทราบข่าวก็มีศรัทธาแก่กล้าได้มาสร้างพระราชเวดากองร่วมกับญาติโยมจนสำเร็จในปัจจุบันนี้ ดังนั้นญาติโยมที่มาวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล ทุกคนจะปรากฏหลักฐานบุญอันใหญ่ก็คือเจดีย์ทองแห่งแรกของเบอร์พร้าวก็คือองค์พระธาตุดอยเวียงที่รักษาเส้นพระเกศาเป็นที่ประจักษ์ให้ชาวพุทธทั้งหลายได้รู้ว่าพระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองที่เมืองพร้าวณวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลอีกแห่งหนึ่งและด้วยบารมีของพระครูบาเจ้าบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนพระสงฆ์สามเณรได้มีจิตศรัทธาแก่กล้าได้ร่วมกันสร้างวัดร้างไร้ถนนไร้เสนาสนะในระยะเวลา 21 ปีจนสำเร็จบริบูรณ์และในปีหน้าปี 2568 ครบ 22 ปีเราจะทำการปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพระราชสีมาที่อุโบสถล้านนาของวัดให้เป็นวัดที่สมบูรณ์น้อมถวายในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปขอเจริญพร